สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง มา หิวก็มากินกันเลย <laughs> ตำบักหุ่งกับน่องไก่ทอด ไก่ทอดนะครับ ผักก็มีบักเขือ มีอิหยังผักกาดเนี่ย ข้าวเหนียว มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ผมสิไปเยี่ยมไปหาทุกๆบ้านนะครับ มาพี่น้องมา พ้อกันเวลาหิวคือเก่าละ จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง จัดไป อาหารบ้านเฮา ส้มตำ แซ่บคือเก่า ไก่ เป็นไก่ทอดนะ หนังไก่พี่น้อง เอาคุยกับตำบักหุ่งคำใหญ่ๆนะ มาพี่น้องมา ปาด เข้าท่าปานเรือครับพี่น้อง มา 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 คุยตำบักหุ่งบัด ส้มตำนี่กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ เนื้อไก่พี่น้อง คุยตำบักหุ่งบัด พี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่ต่างประเทศ อยู่ในไทย อยู่ไสก็ซ่าง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา มา ว่าแต่กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คุมื้อนี้ย้านแต่กินข้าวบ่แซ่บ มา เพื่อพี่เพื่อน้องครับ เบิดเมืองมันครับ แซ่บ คุยตำบักหุ่งเข้าไปบัดนี้ ผู้อยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งนำกัน แซ่บทุกคำคือเก่านี่ คือเว้าคือว่านั่นล่ะพี่น้อง ย้านแต่กินข้าวบ่แซ่บ เรื่องสุภาพบ่ต้องไปเว้าถึงครับ มันอยู่ในพจนานุกรม ผมอยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว บ่ต้องไปเว้าถึง ขอว่าแต่แซ่บ อิ่มพี่น้องอิ่ม <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ ผมจะไปเยี่ยมไปหาทุกบ้านนะครับ